อย่างน้อยๆนักวิชาการเลย อ้าวใครอยากพูดพูดให้พี่ฟังสักคำตรงนี้ว่ามาทำไมวันนี้ ให้มันดูหน่อยเลย เปิดหนึ่งช่องจราจร
ไม่ใช่โดนข้อแดงไหม มีทีมหนึ่งมากูเห็นแวบแรก เขาบอกว่าเด็กไทยไม่รักชาติ ไอ้น้องมึงมานี่ขึ้นมานี่ขึ้นมา ขึ้นมา
เอามีคำถาม เขาบอกว่าเราเป็นไดโนเสาร์สปีชีส์ที่ต่ำเว้ย แต่วันนี้
ขึ้นมาเป็นขึ้น
กูมีเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่รักชาติเว้ย เดินทางมาจากสุพรรณบุรี ตบมือให้น้องหน่อยเลย
ตบดังดังตบดังดัง ในนามของน้องเยาวชนนะครับผมจะให้น้องระบายออกไปว่าเราเป็นคนนี้ยังไง
เดี๋ยว ให้น้องเขาพูดมึงก็ต้องพูดไอ้เหี้ยเสียงก็ไม่มี
อ้าวอย่าเพิ่งให้น้องพูดน้องพูดเลยครับ
เอา ให้น้องเขาลองพูดความในใจหน่อยดิ ตูดยาตบมือตัวเองเลย ตบมือตั้งรับน้องๆหน่อยดิ อ้าวใครอยากพูดพูดให้พี่ฟังสักคำตรงนี้ว่ามาทำไมวันเนี้ย
ขอคัดค้านการให้สัญชาติไทยแด่คนต่างด้าว ยกเว้นกลุ่มชาติพันธุ์จริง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 
เดี๋ยวเมื่อกี้มันมีคำว่าจริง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 
แน่ใจได้ยังไงว่าการให้สัญชาติไทยแด่คนต่างด้าวจะไม่มีสอดไส้ใน
ตามที่ได้เสนอมานะครับแล้วก็จะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดเบื้องต้นก็ได้ประสานกับ คุณโอมคุณเต้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะเร่งดูในส่วนที่กังวลแล้วก็ปรับในส่วนต่างๆนะครับก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนครับที่มาร่วมในวันนี้ที่แสดงความห่วงใยครับยังไงเราคนไทยด้วยกันก็จะพยายามรักษาประโยชน์ของชาติต่อไปครับ
ครับนี่คือคำตอบจากคณะกรรมการที่ออกมารับหนังสือจากพวกเรานะครับ
ขอบคุณทุกท่านมากครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
แล้วมีอะไร
ก็ จากการเข้าไปเจรจามานะครับ ทางกระทรวงมหาดไทยโดยท่านผอ.นะครับ ได้รับ ข้อเสนอเราไปเพื่อทบทวนตามที่เรายื่นคัดค้านนะครับ ก็เป็นว่าผมยื่นข้อเสนอไปว่าให้ยืดเวลาออกไปก่อนและก็ทางผอ.ท่านและคณะ ก็จะรับพิจารณา โดยมีเงื่อนไขว่าถ้าเกิดเป็นธรรมผมพร้อมจะดำเนินคดีในขั้นตอนต่อไปครับ ครับผมขอบคุณครับ
เอาพี่เต้รอได้พี่เต้จัดไป
เสียงดังๆหน่อยเลย ถ้าใคร